ข่าวดี สำหรับ เกษตรกรที่มองหาพื้นที่ แปลงใหญ่ๆ แปลงนี้เลย 25 ไร่ ติดถนนลาดยางด้านหน้า พื้นที่กว้างขวาง ดินสีแดง ถนนลาดยางตัดผ่าน ทางเข้าออกง่าย รถใหญ่รถบรรทุก รถหกล้อ รถปิกอัพ รถเก๋งเข้าได้สะดวกสบาย ทางสัญจรไปมาสะดวกตั้งอยู่ที่ ตำบลทรัพยาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เนื้อที่สวยๆทำเลดี ใครต้องการที่จะมองหาพื้นที่อยู่อาศัยในภาคอีสาน เนื้อที่มากมายรอท่านอยู่ น้ำไม่ท่วมแน่นอน แผ่นดินไม่ไหว ไม่มีอันตรายอยู่สุขสบาย ชั่วลูกชั่วหลาน ที่แปลงนี้ 25 ไร่ ราคาเป็นกันเอง สนใจติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์อยู่ในคลิปนี้เลย ขอบคุณครับ